สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa ในคลิปนี้เราก็มาอยู่กับคลิปส่อง Tournament กันอีกแล้วนะครับ Tournament นี้นะฮะก็มีผู้เข้าแข่งขันเนี่ยมากถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก คนเลยนั่นเอง เรียกได้ว่าเดือดเดือดเลยนั่นเองครับผมมาเดี๋ยวเราไปดู meta game ในทัวร์นี้กันเลยนะครับ นี่ก็เป็นถ้าตาม meta game ในทัวร์นี้ จะเห็นได้ว่า deck มิวทูเนี่ยก็ยังคงอันดับหนึ่งเหมือนเดิมครับผมที่ สามร้อยหกสิบเอ็ด คน พร้อมกับ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ว่า win rate เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งผมมองว่า ยังใช้ได้ยังทำงานได้ดีเหมือนเดิม ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น deck ลิซาดอนวินดี้ครับผมชาริซาดอาคานายของเรา มีผู้ใช้เนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะผม win rate อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้เลยเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคนเล่นเยอะขนาดนี้ แต่ว่า ใน Tournament สัปดาห์นี้ครับ deck พิคาชูครับผมกลับมาแบบงงมากว่าอยู่ดีๆกลับมาได้ยังไงครับ เดี๋ยวผมจะให้ตัวเลขสี่ list ไปก่อนนะ ก็คือจูมาลาย จูไลจู จูลูกบอลอิเล็กโตรดแล้วก็จูทันเดอร์เนี่ย สี่ deck รวมกันเนี่ย มีผู้ใช้ถึง สามร้อยสี่สิบเอ็ด คนครับผมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าสี่ deck ของพิคาชูเนี่ยเกือบเทียบเท่ามิวทูแล้วนะฮะ แล้วเรามาดูที่ตรงนี้เลย deck พิคาชูที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือ deck พิคาชูกับเซปติก้านะ หนึ่งร้อยหกสิบ คนครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สิบจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ และ win rate ห้าสิบสามจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ เยอะมากๆนะฮะ เกิน ห้าสิบ มาได้นี่คือเรียกได้ว่าเดือดจัดเลย deck พิคาชูมาลายใน Tournament นี้ อยู่ดีๆก็กลับมาซะอย่างนั้น จะเห็นได้ว่า deck อาคานายลิซาดอนเนี่ย ก็ยังอยู่แต่ว่าจูกลับมาได้นะ ผมแปลกใจมากๆ ต่อมาเนี่ยก็เป็นชาริซาร์กับโมเทสนะไฟเยอร์ดอนของเรา หนึ่งร้อยห้า คน หกจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ win rate ไม่น่าเกลียด สี่สิบหก ยังพอรับได้ แล้วก็จูไลจู แปดเก้า คนนะฮะ ห้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเก้าจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็รับได้เหมือนกัน แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น deck ธาตุน้ำนะ ซึ่ง Tournament นี้คนเล่นจูเยอะ แต่ว่าธาตุน้ำก็ยังมีคนหยิบมาเล่นเยอะเหมือนกัน แถม win rate ยังทำได้ดูดีด้วยครับ มาดูที่ deck ธาตุน้ำท่านแรกที่ได้รับความนิยมเยอะสุดก็คือ deck ฟิเซอร์กับคุกะ แปดสิบเอ็ด คน ห้าจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ win rate ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ มากกว่า ห้าสิบ ก็คือเก่งแล้วแหละ ต่อมาก็เป็นสตาร์มี่ฟิเซอร์ หกสิบห้า คนครับผม สี่จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ win rate ก็ยังเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับผมที่ ห้าสิบสองจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นจูลูกบอลและ หกสิบสี่ คนนะ สี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ win rate สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ แล้วก็เป็นสตาร์มี่เกโคกะครับผม สามสิบห้า คน สองจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ win rate ก็พอรับได้นะ เพราะว่าใน Tournament นี้ก็มี deck ไฟฟ้าค่อนข้างมาก แล้วก็ deck จูที่ได้รับความนิยมน้อยที่สุดก็คือ deck จูทันเดอร์ ยี่สิบแปด คนเท่านั้นนะผม หนึ่งจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ win rate สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ดีเนาะ ก็ใน Tournament นี้ครับ มีของแปลกโผล่มาจริงๆนะในที่สุดก็โผล่มาได้รับความนิยมบ้างแล้ว ก็คือแพ็กเกจ พูคูลินนั่นเองจะเห็นได้ว่ามีอยู่สอง list เนาะ พูคูลินที่เล่นกับมาตารุกัสเนี่ยจะยี่สิบคนนะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น win rate สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่ได้แย่เลยในสำหรับ deck นอก meta ในปัจจุบันพูคูลิน เรียกได้ว่า Rising Star กำลังมาดีกว่า แล้วก็มีพูคูลินที่เล่นกับอาร์บอกสิบห้าคนนะ ศูนย์จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะแต่ว่า win rate พอใช้ได้นะ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่คือดีเลยแต่ว่าผู้เล่นน้อยไงหรือว่ามันวัดไม่ได้เท่าไหร่ ใครสนใจลองเอาไปเล่นกันดู แล้วก็จะมี งูกับ พิษนะฮะอันเดิมสิบเจ็ดคนเท่านั้น win rate สามสิบ ตรงเนี้ยพิสูจน์ได้แล้วอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าใครสนใจที่จะเล่น deck ธาตุมืดอ่ะเป็นวีซิ่งหรือว่าเป็นอาร์บอกเนี่ยอาจจะเล่นเป็นพูคูลินดีกว่าเนาะ ที่เหลือก็จะเป็น deck ที่ win rate ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเช่นลุงเบนสิบสี่คน สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นน้อยมากๆนะฮะ แล้วก็จะมีเกโคกะกับมิวทูที่แอบมามานิดนึงแต่ว่า skill สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้เยอะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่แล้วฮะเป็น deck ธาตุธรรมดา deck aggro น้ำ deck หินอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของ meta game ครับผมและเรามาดูในส่วนของ top สามสิบสองอันดับแรกครับผมจะเห็นได้ว่า สามสิบสองอันดับแรกของ Tournament นี้ครับผมเป็นพิคาชู อี เอ็กซ์ ไปแล้วเนี่ยสิบเจ็ดคนเลยทีเดียวครับเกินครึ่งนะฮะพิคาชูมามากๆในทัวร์นี้ไม่รู้ว่าเหตุผลคืออะไร แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็เหลือแค่มิวทูเจ็ดคนเท่านั้นครับผม น้อยลงเยอะมากๆแล้วก็เป็นชานายชาริศาสตร์กับอาคานายเนาะสามคนครับ ก็พอเทียบแล้วเนี่ย deck ชาริศาสตร์อาคานายที่ชนะ deck พิคาชูเป็นหลักเนี่ยกลับเหลือมาแค่สามคนเท่านั้นพิคาชูกลับรอดออกมาสิบเจ็ดคนเนี่ยค่อนข้างว้าวเลย แล้วก็มี deck สตาร์มี่สองคนที่เป็นธาตุน้ำเนาะ มีชาริศาสตร์ อี เอ็กซ์ คนหนึ่งครับวิสรอนโซโล่นะฮะแล้วก็มีฟิเซอร์ครับผมคนหนึ่ง แล้วก็จะมี พูคูลินครับผมวิกลี่พับหนึ่งคนด้วยนะน่าสนใจมากๆสำหรับพูคูลินคนนี้ พอเราตัดมาดูที่ top แปด เอ้ย top สิบหกก่อน top สิบหกเนี่ยก็ยังมีพิคาชู อี เอ็กซ์ อีกสิบเอ็ดคนนะยังเกินครึ่งเหมือนเดิมครับผมเดือดจะจัดพิคาชูในทัวร์นี้มิวทูเหลือสองคนแล้วผมที่เหลือเนี่ยจะเป็นชาริซา อี เอ็กซ์ หนึ่งคนวิกลี่พับหนึ่งคนแล้วก็เป็นอาร์ติโคโนฟิเซอร์หนึ่งคนจะเห็นได้ว่า ชาริซาอาคานายหายไปจาก top สิบหกเรียบร้อย ไม่รู้ว่า matchup เนี่ยเขาโดนพิคาชูกันหนักแค่ไหนเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะตัดกันไปที่ deck ของ top แปดกันเลยครับก่อนจะไปดู top แปด deck เนี่ยผมขอให้ทุกคนมาดูที่ matchup ที่ deck ชาริซา อี เอ็กซ์ กับอาคานาย อี เอ็กซ์ เนี่ยได้พบประสบพบเจอใน Tournament นี้นะจะเห็นได้ว่า เจอเยอะสุดเนี่ยจะเป็นเจอ deck มิวทูนะครับ win rate เมื่อเจอ deck มิวทูในทัวร์นี้เนี่ย ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทำได้ดีสมกับที่ deck นี้เก่งมากๆแต่ว่า คนดูเห็นอะไรไหม matchup เมื่อ deck ดอนดี้เนี่ยเจอกับ deck พิคาชูม้าลายเนี่ยจะเห็นได้ว่า win rate เขาน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วครับผม อันเนี้ย อาจจะเป็นเพราะว่าแพ้มือตัวเองหรือเปล่า หรือว่าเพราะว่า deck พิคาชูเขามี tech อะไรแปลกๆมาแก้ deck นี้หรือไม่ เดี๋ยวเราคอยติดตามชมกัน ตรงเนี้ยน่าสนใจ แล้วก็ deck เจอ deck mirror คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนาะ deck เดียวกัน แล้วก็เจอ deck ธาตุน้ำครับ win rate คือยับเลยนะ โอกาสชนะ deck ธาตุน้ำน้อยมากๆอยู่แล้ว แล้วเมื่อเจอ deck ลิซดอนไฟเยอร์ก็ได้เปรียบ แต่ว่า deck เนี้ย พอเจอกับ deck อื่นเนี่ย เช่นพิคาชูลูกบอลพิคาชูไรชู แล้วก็พิคาชูทันเดอร์เนี่ย win rate กลับว่าไม่ได้แย่เลย มาแย่ตรงที่เจอกับพิคาชูม้าลายนะ เป็นเหตุผลที่ว่า top สิบหก ในทัวร์นี้เนี่ย เราไม่เห็น deck นี้กันนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดู deck top แปดกันเลยครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมพาสว่า ผมมีสิ่งดีๆอยากบอกต่อครับผม ก็คือร้าน Elastic Shop ร้านให้บริการเติมเกมที่ทั้งถูกและปลอดภัย บริการรวดเร็วแบบด่วนจี การตีด้วยผู้ใช้งานมากกว่า หนึ่งแสน คน เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อสอบถามราคาก่อนได้ เพราะราคาเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงตามค่าเงิน แต่รับประกันว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถติดต่อได้ทั้งทาง Facebook และ ไลน์ แอดของทางร้านได้เลย เปิดให้บริการทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีหยุด เริ่มกันด้วย deck ที่ แปด นะครับผมก็คือ deck พิคาชู อี เอ็กซ์ ที่เล่นกับม้าลายนั่นเอง แน่นอนว่าต้องใส่พิคาชู อี เอ็กซ์ เนี่ยสองใบ แล้วก็ม้าลายทั้งร่างหนึ่งร่างสองอย่างละสองใบนะครับ เขาใส่ Thunder อี เอ็กซ์ มาด้วยสองใบเลย แล้วก็มีน้องหอยเม่นหนึ่งใบเท่านั้นนะครับผม การ์ด support เนี่ยก็จะเป็นพวก research กับโปเกบอลอย่างละสองหาขาดไม่ได้อยู่แล้วเพราะการหาของเนาะ ซาบิน่าสองใบให้ผมเอามาใช้ถ่วงเวลาได้ แล้วก็ลาก Pokemon ข้างหลังเนี่ยมา เค โอ ได้ ใส่จิโอวานี่ซาคากิมาเติม damage แค่หนึ่งใบเท่านั้นครับ X Speed ยังไงก็ต้องสองด้วยความที่เป็น deck ไฟฟ้าเนาะ แล้วก็ potion หนึ่งใบด้วยเอามา heal ครับผม แล้วก็ red card หนึ่งใบเอามาปวดมือฝ่ายตรงข้าม ก็จะเป็น deck พิคาชู อี เอ็กซ์ ธรรมดาเลยนะ แค่ เราเปลี่ยนการ์ด support กันนิดหน่อย บางคนชอบ potion หนึ่ง potion สอง potion ศูนย์ซาคากิหนึ่ง สอง สามแล้วว่าไปนะ ก็เล่นปลาปลาแหละตั้งพิคาชูก่อนแล้วก็เล่นมาลายต่อได้อันดับแปดมาก็ไม่แปลกใจเพราะ deck พิคาชูคนเล่นเยอะมากอยู่แล้วนั่นเองเนาะนี่ก็จะเป็นหน้าตาของ deck อันดับที่เจ็ดนะครับ เป็น deck ลิซดอนไฟเยอร์นะ ถ้าก่อนหน้านี้ที่ดูกราฟเนี่ยที่ผมบอกว่าไม่มี deck อาคานายกับชาริซาเลย เพราะว่า deck เนี้ยตีเป็น deck ลิซดอนกับไฟเยอร์เพราะว่า deck นี้ใส่แค่วินดี้กับการ์ดี้เนี่ยอย่างละใบเท่านั้นนะ มันเป็นแบบเหมือน tech การ์ดของเสริมดีกว่าไม่ใช่ main หลักแต่อย่างใด แต่ถ้าเราใส่อาคานายสองใบเนี่ยเราสามารถนับว่าเป็น deck อาคานายด้วยได้นั่นเองเนาะมาดูกันที่ตัว deck จะใส่แพ็กเกจลิซดอนเนี่ยอย่างละสองใบอยู่แล้วเนาะแล้วก็ไฟเยอร์สองใบขาดไม่ได้เลย แล้วก็ที่แปลกเนี่ยก็คือเขาใส่วินดี้กับการ์ดี้มาอย่างละใบนั่นเอง อาจจะใส่มาเป็น tech กันพิคาชูเนาะเขาอาจจะมองว่าการใส่อาคานายสองใบอาจจะ หนักมือเกินไปเลยเลือกมาใส่แค่อย่างละใบเนาะเพราะโดยทั่วไปเนี่ยเวลาเราเล่น deck ชาริซาร์ดอาคานายเนี่ยเราจะใส่ร่างแรกของอาคานายหนึ่งตัว แล้วก็จะใส่อาคานายสองใบใช่ไหมอันนี้เขาก็เลยลดอาคานายลงไปนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการ์ดหาของธรรมดาโปรรีเสิร์ชกับโปเกมอนอยู่แล้ว เขาเลือกที่จะใส่ซาบิน่าหนึ่งใบเท่านั้นนะอาจจะคิดว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเล่นดิจิทัลได้เนี่ยยังไงซะเราก็ตีได้ตายหมดอยู่ดี อาจจะใส่มาเพื่อถ่วงเวลา แล้วก็ X Speed สองใบอยู่แล้วเพราะว่าเราเล่นไฟเยอร์เป็นหลักนะ เพราะว่าไฟเยอร์เนี่ยยังไงเราก็ต้องถอยนั่นเอง potion สองใบเลยเอามา heal ไฟเยอร์กับดอนเป็นหลักๆนะครับแล้วก็ Red Card หนึ่งใบเอามาป่วนมือฝ่ายตรงข้ามนะฮะก็ประมาณนี้ของอันดับที่เจ็ดนะครับ อันดับที่หกครับผมเป็น deck พิคาชูไรชูนั่นเองแน่นอนว่าพิคาชูสองใบไรชูทั้งพิคาชูธรรมดาอย่างละสองใบนะฮะ Thunder เอ็กซ์ เนี่ยผมเรียกได้ว่าขาดไม่ได้ ถ้าเราเล่น deck ไฟฟ้าดีกว่าใส่มาสองใบเลย แล้วก็หอยเม่นหนึ่งใบให้ผมติดไว้ป่วนฝ่ายตรงข้ามนะฮะ ก็แน่นอนว่าการเล่นเนี่ยก็คือตั้งจูไปก่อนนั่นแหละ แล้วเราก็สามารถเล่นไรชูเป็น win condition รองได้โดยการใช้การ์ดลูกพี่ แอล ที Search เนี่ยย้ายจี้จากข้างหลังให้ไรชูตีร้อยสี่สิบเนาะที่เหลือเนี่ยก็เป็นการ์ด support ทั่วไปที่ใส่กันทุก deck เลยโปรรีเสิร์ชสองโปเกบอลสองหาของนะฮะซาบิน่าใส่สองเพื่อลากข้างหลังมาโดน damage หรือไม่ก็ถ่วงเวลาได้ดีเหมือนกัน เขาใส่ แอล ที Search แค่หนึ่งใบนะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้เล่นไลชูเป็นหลักเท่าไหร่ ถ้าใส่มาสองใบเนี่ยอาจจะหนักมือไป แล้วก็จิโอวานี่ซาคากิใส่มาเติม damage นิดๆหน่อยๆ เพราะว่าถ้าสมมุติเราปั้นไลชูเองโดยที่ไม่ได้ใช้การ์ดเทรนเนอร์ แอล ที Search เนี่ย เราสามารถใช้ซาคากิให้ไลชูได้ เราสามารถ one hit มิวทูได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ เพราะว่าไลชูเนี่ยมัน ร้อยสี่สิบไง มันนิดเดียวก็ฆ่ามิวทูได้แล้ว ซึ่งมิวทูเนี่ย ยังไงก็เป็น META อันดับหนึ่ง คนเล่นเยอะที่สุดอยู่แล้ว การที่ใส่ซาคากิมาหนึ่งใบเผื่อไลชูตีเนี่ยก็ลุ้นได้นะฮะ แล้วก็ X Speed สองใบอยู่แล้ว deck ไฟฟ้าใส่ potion หนึ่งใบนะ เอามา heal พิคาชูกับทันเดอร์เป็นหลักๆ ประมาณนี้อันดับที่หกครับผม อันดับที่ห้าครับผมก็เป็น deck พิคาชูมาลายเหมือนเดิม deck เนี้ยจะคล้ายๆอันดับที่แปดใช่ไหมแต่ว่า อันดับที่แปดเนี่ยเขาเลือกที่จะใส่ Red Card มาหนึ่งใบ แต่ว่าอันดับที่ห้าเขาเลือกที่จะถอด Red Card ออก แล้วก็ใส่เป็นซาคากิมาเลยสองใบเลยนั่นเองเอามาเติม damage หนักๆเล่นบุกให้สุดๆไปเลยนะฮะ ก็เล่นเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลย ใส่ม้าลายเอามาจิ้มสามสิบแนวหลังได้ด้วยพิกาชูก็เน้นไวอยู่แล้วนะทันเดอร์สองใบขาดไม่ได้จริง แล้วก็หอยเม่นหนึ่งใบครับผมเรียกได้ว่า deck ไฟฟ้าใน META ปัจจุบันเนี่ยติดหอยเม่นกันหมด อาจจะเพราะว่าอาจจะคิดว่าแบบทอยหัวนิดๆหน่อยๆลุ้นพลิกเกมได้เวลาเจอ deck อาคานายอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ ก็เลยติดหอยเม่นกันหมดแล้วสมัยนี้ ที่เหลือก็ของ support ธรรมดาครับหาของ heal ถอยอะไรอย่างนี้เนาะอันดับที่ห้าก็ประมาณนี้ มาดู deck นี้ดีกว่า top four ของ Tournament เนี่ยผม deck นี้เลยครับผมเป็น deck ธาตุมืดนะ แต่ว่า เลือกที่จะใส่พูลินและพูคูลินมาเล่นด้วยกันนะผม หน้าตาเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ deck อาร์บอกวิซิ่งเดิมๆนะที่ทุกคนเห็นกันทั่วไป แต่ว่า จุดอ่อนของ deck นี้คือถ้าเจอ deck อื่นที่ไม่ใช่มิวทูที่ที่มิวทูแพ้ธาตุเราอะ จะสู้ลำบาก เขาก็เลยเลือกที่จะใส่พูลินและพูคูลินครับผมมาหลับอีกฝ่ายด้วยทำให้ deck นี้เนี่ยดูเล่นได้ดีขึ้นมาทันทีนะสำหรับ deck อาร์บอกวิซิ่งที่ใส่พูลินมาด้วยทำให้เขาเนี่ยโผล่มาอันดับที่สี่ได้เลย ส่วนการ์ด deck เนี่ยแน่นอนว่าต้องใส่อาร์บอกกับเอคังมาอย่างละสองและเล่นงูเป็นหลักทำให้อีกฝ่ายถอยไม่ได้ แล้วก็คอฟฟิงวิซิ่งครับผมเป็น Pokemon ที่เก่งมากในปัจจุบัน เพราะว่ามี เอช พี ที่สูงถึง หนึ่งร้อยสิบ มี ability ที่ดีมากโดยการปล่อยพิษ แล้วก็ท่าโจมตีเนี่ยใช้แค่หนึ่ง จี ตี สามสิบ ได้ด้วย แล้วก็ยังมีการ์ดเทรนเนอร์ที่ support วิซิ่งได้ดีมากอย่างโคกะที่สามารถเอากลับมาขึ้นมือได้ สามารถเล่นต่อได้เรื่อยๆ แล้วก็ที่แปลก deck นี้ก็คือ ผมเรียกได้ว่าพระเอกของ deck นี้เลยดีกว่าที่ทำให้ deck นี้ขึ้นมาได้อันดับที่สี่นะ ก็คือพูลินและพูคูลินที่ผมจิกลี่พับแล้วก็วิกลี่วิกลี่ทับนะ โดยจิกลี่พับเนี่ยตั้งแต่เขามีร่าง promo ออกมาเนี่ยทำให้คนนิยมเล่นกันเยอะมาก แม้จะมี เอช พี เพียง ห้าสิบ หน่วย แต่ว่าถ้าโจมตีอย่างท่าซิงของพูลินเนี่ยส่งผลต่อเกมมากๆเลยก็คือใช้แค่หนึ่ง Energy ทำให้ Pokemon อีกฝ่ายเนี่ยติดสถานะหลับครับผม สามารถถ่วงเวลาได้ดีมากๆเลย แล้วก็พอเรา อีโวไปร่างสองเนี่ย เราสามารถตี แปดสิบ ได้เลยโดยใช้สาม Energy แล้วก็อีกฝ่ายยังหลับติดเหมือนเดิม ก็ทำให้เราสามารถพลิกเกมได้นะ ถ้าสถานะหลับเนี่ย ติดบ่อยๆอีกฝ่ายไม่ตื่นเนี่ยชนะเกมได้เลย แถมยังมี Pokemon ธาตุมืดที่สามารถคอยเคาน์เตอร์ วี ทู ได้ดีมากๆ deck นี้เลยมาที่สี่ได้นั่นเอง ส่วนการ support ที่เหลือก็จะเป็นซามิน่าแน่นอนว่าสามัญเนาะใส่กันทุก deck ของใบเอาไว้สับ Pokemon ฝ่ายตรงข้าม ซามิน่า deck นี้ผมมองว่าเก่งมากๆ เพราะว่าเรามีทั้งงูที่ทำให้อีกฝ่ายถอยไม่ได้ แล้วก็มีทั้งพูคูลินที่คอยตีหลับนะฮะ แล้วก็โปรดิเซอร์กับโปเกบอลสองใบหาของโคกะเอามาเล่นกับวิซิ่งนะ โดยการใช้วิซิ่งขึ้นมือได้ แล้วก็ X Speed เอาไว้ถอยได้ทั้งงูทั้งพูคูลินเลยครับผมเรียกได้ว่า deck เนี้ยน่าสนใจมากๆใน Tournament นี้นั่นเอง deck อันดับที่สามครับผมก็เป็น deck พิคาชูม้าลายอีกแล้วฮะ Tournament นี้ top แปดพิคาชูม้าลายเยอะมากๆ แล้วก็จะไม่พูดอะไรเยอะเนาะความแตกต่างของ deck พิคาชูม้าลายของที่สามเนี่ย จะเห็นได้ว่าเขาไม่ใส่ red card แล้วก็ใส่ซาคากิแค่ใบเดียวอย่างให้ดูที่แปดเนี่ยจะเป็นซาคากิหนึ่ง potion หนึ่ง red card หนึ่ง ส่วน ที่ห้าจะเป็น red card ศูนย์ potion หนึ่งซาคากิสองที่สามจะเป็นซาคากิหนึ่ง potion สอง red card ศูนย์ประมาณนี้ ซึ่งการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกใครเล่นแบบไหนเข้ามือก็เล่น list นั้นได้เลยนั่นเองส่วนตัวเนี่ยมองว่ามันเป็น deck เดียวกันอยู่แล้วนะเขาอาจจะชอบแบบนี้มากกว่าก็ได้แล้วก็การเล่นเนี่ยมือในเกมนั้นๆก็มีผล ซึ่ง deck เขาเนี่ยความน่าสนใจก็คือ potion สองใบนั่นแหละ แล้วก็ไม่ใส่ red card เลย อาจจะคิดว่าเล่นเกมยื้ออาจจะดีกว่าหรือเปล่า เพราะว่ายังไง deck เขาเนี่ยใส่น้องหอยเม่นมายื้อเกมอยู่แล้วนั่นเอง แต่ไม่ใส่ red card มาปลดมือ ผมก็คิดว่าแปลกๆ แต่ว่าเขามาที่ สาม ได้ก็ไม่มีข้อกังขาครับผมก็ deck พิคาชูมาลายฮะเอาไปเลย และใน Tournament นี้ครับ top แปดนะผมอันดับที่ สอง ก็คือ deck มิวทู อี เอ็กซ์ เพียงหนึ่งเดียวครับผมที่ผ่านมา top แปด ได้นะ จะเห็นได้ว่า Tournament นี้เนี่ยเดือดจัดๆมิวทูรอดมาแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะฮะโดยมิวทูที่เขาเล่นเนี่ยใน list นี้ในทัวร์นี้เนี่ยก็จะเป็นมิวทู list ที่นิยมมากที่สุดในปัจจุบันเลยก็คือการใส่แพ็กเกจเซอร์ไนท์อย่างละสองมิวทู อี เอ็กซ์ เนี่ยสองอยู่แล้วตรงนี้ขายไม่ได้ แต่ใส่เป็นมิวทูธรรมดาเนี่ยหนึ่งใบให้ผมเอามาเล่นต้นเกม สามารถ one hit พิคาชูได้เนาะแล้วก็ใส่เป็นซาบิน่าสองใบเอามาถ่วงเวลาได้ดีโปร research กับโปเกบอลอย่างละสอง potion สองเอามา heal มิวทูอยู่แล้ว X Speed สองแน่นอน ยังไงก็ต้องถอยเซอร์ไนท์กับมิวทูแล้วก็ red card หนึ่งใบครับเท่านั้นเลย ก็เป็นไม่มีอะไรมากเป็น list มิวทูที่นิยมที่สุดแล้วแหละ เพราะว่ายังไงซะเนี่ยเจ้ามิวทูใบนี้เนี่ยมัน one hit พิคาชูได้ ยังไงพิคาชูระบาดในทัวร์นี้พอดีจำเป็นมากๆ แต่ว่าผมแปลกใจที่ deck มิวทูในทัวร์นี้เนี่ยรอดมาได้แค่หนึ่งคนเท่านั้นนะ น่าสนใจต้องดูกันว่า meta เนี่ยจะพัฒนาไปทางไหน ก่อนแพ็คใหม่มาเนี่ย แล้วก็ deck อันดับหนึ่งใน Tournament นี้ผมเป็นใครไปไม่ได้ deck พิกาชูไรชูนั่นเองครับผมจากการที่หนูเหลืองหายไปใน Tournament ที่แล้ว หนูเหลืองก็กลับมาครองบัลลังก์ครับผมได้แชมป์ในทัวร์นี้เรียบร้อย ก็เป็น deck พิกาชูไรชูปกติเลยนะ ใส่ไรชูมาสองใบพิกาชูธรรมดาสองใบพิกาชู อี เอ็กซ์ สองใบอยู่แล้ว Thunder อี เอ็กซ์ ก็สองใบเหมือนกัน และมาพร้อมกับหอยเม่นหนึ่งใบตรงนี้ ผมคิดว่าตัวแปรเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าหอยเม่นหนึ่งใบตรงนี้ก็เป็นได้นะฮะทำให้เขาพลิกมาชนะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแบบเล่นยังไงก็ติดชาไงอีกฝ่ายไม่ออกชาอะไรอย่างนี้เนาะที่เหลือเนี่ยก็เป็น research หาของสองใบ เขาเลือกที่จะใส่ซาคากิมาสองใบเลยนะ อาจจะเรียกว่ารีบเติม damage ที่ขาดให้ไวที่สุดดีกว่าเนาะซาบิน่าเขาเลยใส่แค่หนึ่งใบเท่านั้นเนาะแล้วก็ แอล ที Search หนึ่งใบพอแล้วครับ X Speed สองใบขาดไม่ได้โปเกบอลสองใบแน่นอนหาของ potion หนึ่งใบเท่านั้นเอามา heal ทีเดียวพอ แล้วก็จะรีบจบเกมแล้วอะไรประมาณนี้นั่นเองครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสอง Tournament ในสัปดาห์นี้ผมค่อนข้างแปลกใจที่หนูเหลืองกลับมานะ แล้วก็อาคานายชาริศาสหายไปแบบงงๆนะไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน แล้วก็มี deck พูคูลินที่เล่นกับธาตุมืดด้วยนะ ถ้าสนใจมากๆ ใครสนใจก็เอาไปเล่นได้ ผลเป็นยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ ผมรออ่าน สุดท้ายนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะ รบกวนทุกคนด้วยครับผมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกนะฮะ วันนี้ผมฮาซาวะขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ